ปิดท้ายช่วงนี้ด้วยข่าวเบาๆกันหน่อยค่ะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้นำข้าราชการนะคะออกกำลังกายกันทุกวันพุธนะคุณลุมลำพา
อืม ฉันเห็นเล่นวอลเลย์บอล
เออ
แล้วก็มีฟุตบอลด้วย
คือนายกท่านก็แข็งแรงมากเลยนะคะก็นำข้าราชการไปออกกำลังกายแทบจะทุกสัปดาห์เลยค่ะตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าจังหวัดอื่นๆนะคะก็เอาเป็นแบบอย่างนะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ก็ดีเหมือนกันนะคะบอกว่าร่างกายจะได้แข็งแรงและได้มีสภาพจิตแล้วก็ร่างกายไว้รับใช้ประชาชนซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะก็คือเกิดขึ้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีการจัดประชุมโดยปกติค่ะเพื่อจะเตรียมความพร้อมแล้วก็ส่งมอบนโยบายให้กับข้าราชการในการปฏิบัติงานในปีถัดไปนะคะแต่ปีนี้พิเศษค่ะเนื่องจากว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะคุณเสน่ห์
ค่ะ ค่ะ
นนทะโชติค่ะได้บอกว่าให้รวมผู้จัดการขอโทษนะคะหัวหน้าส่วยขอโทษค่ะหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคนมาร่วมประชุมกรมการจังหวัดค่ะซึ่งจัดประจำทุกปีตรงนี้ก็เป็นการติดตามผลงานนะคะมอบแนวทางปฏิบัติงานปฏิบัติราชการให้กับทุกหน่วยราชการนำไปปฏิบัติแต่ก่อนเริ่มการประชุมค่ะบอกว่าเอาละทุกคนมาพร้อมกันถึงหนึ่งร้อยสี่สิบคนแล้วจึงเชิญวิทยากรจากสถาบันพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคามค่ะมาให้ความรู้เรื่องการดูแลร่างกายให้แข็งแรงพร้อมกับเป็นผู้นำการประชุมทั้งหมดขยับแข้งขยับขาสร้างความคึกคักพร้อมกับจังหวะดนตรีไปพร้อมกันเลยค่ะที่เห็นนี่
ค่ะ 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 โอ้โหดูภาพแล้วดูสนุกสนานนะคือปกติอะเวลาประชุมอะมันก็จะมีเรื่องเครียดๆใช่ไหมคุณลำพาแล้วบางทีข้าราชการที่ฟังก็มีเผลอหลับบ้างอะไรบ้าง
โอ้ ค่ะ ใช่ค่ะ บางคนคือนั่งนานก็เจอโรคอื่นๆตามมาปวดหลังบ้างละและไหนจะโรคไมเกรนไหนจะโรคกระดูกนี่ก็ต้องคือนั่งอยู่ก็ต้องขยับแข้งขยับขาเพื่อให้ร่างกายคึกคักเตรียมรับกับงานนะคะเลยบอกว่าตอนนี้ค่ะพอทำแบบนี้ปุ๊บจะสามารถสร้างค่านิยมนะคะการจัดสรรเวลานอกเหนือจากการทำงานมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจให้แข็งแรงออกกำลังกายด้วยความสนุกสนานเป็นประจำเป็นไปตามนโยบายของภาครัฐนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ค่ะให้ทุกคนเปลี่ยนพฤติกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยการมีร่างกายที่แข็งแรงมีรอยยิ้มมีความสุขเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะคะแล้วก็ให้ทุกภาคส่วนของราชการค่ะนำแนววิธีการออกกำลังกายรูปแบบต่างๆไปปฏิบัติใช้ในองค์กรอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ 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 ค่ะเดี๋ยวคงจะได้เห็นในอีกหลายๆภาคส่วนนะคะที่
อ่าค่ะ
อยากจะให้ข้าราชการเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีด้วย
จริงค่ะดิฉันเห็นด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดให้ดีนะคะก็ลดหุ่นด้วยก็ดี
ค่ะ
จะ <laughs> ได้ไม่เป็นโรคอ้วนด้วยค่ะ